ต้นเบรกนี้ที่คุณโบเมลดากับคุณกลัฟคณาวุฒิครับเพราะเมื่อวานทั้งคู่นะฮะได้เดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อร่วมงานแฟชั่นโชว์แบรนด์เบอร์เบอรี่นะครับต้องบอกว่าแฟนคลับชาวสิงคโปร์แห่ต้อนรับเนืองแน่นจริงๆครับ เมื่อวานนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับหนาแน่นไปด้วยแฟนคลับของนักแสดงชาวไทยมากมายที่ถูกรับเชิญไปร่วมงาน Burberry Summer TB Monogram ที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งโบเมลดาและกลัฟคณาวุฒินะครับเป็นอีก2คนที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานครั้งนี้ครับโดยก่อนออกเดินทางทั้งคู่ให้สัมภาษณ์ว่าดีใจมากๆเพราะนี่คือการเดินทางไปทำงานต่างประเทศรอบแรกในเกือบ3ปีนะครับตั้งแต่มีโควิด -19 ทางด้านกลัฟยังบอกอีกว่านะครับต้องทำพาสปอร์ตใหม่เลยเพราะเล่มเก่าเนี่ยหมดอายุไปแล้ว
ค่ะ
และนี่ยังเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ไปเจอพี่ๆแฟนคลับสิงคโปร์ด้วยพอถึงที่นั่นต้องบอกแฟนๆน่ารักมากครับแห่มาให้กำลังใจจนแน่นสนามบินเลยไปฟังเสียงโบกับกลัฟกันครับ
ใช่ค่ะได้ออกไปเจอโลกกว้าง
ตื่นเต้นดีใจครับผมเพราะเราก็จะมีโอกาสได้เจอพี่ๆแฟนคลับที่สิงคโปร์ด้วยแล้วก็จะเป็นครั้งแรกด้วยที่เรามีโอกาสได้ไปเจอพี่แฟนคลับที่เป็น inter fan ที่ต่างประเทศตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
นี่คือทริปแรก
ใช่ครับ
จริงๆทริปนี้ที่ไปเป็น feel เหมือนจะพักผ่อนมากกว่าด้วยซ้ำอะค่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าก็เก็บภาพบรรยากาศทั่วไปไม่ได้แบบว่าต้องจริงจังมากแค่อาจจะต้องเตรียมหุ่นแหละ เพราะว่า มันมีชุดว่ายน้ำอ่ะ เป็นครั้งแรกด้วยที่แบบใส่ชุดว่ายน้ำได้แบบให้ทุกคนเห็นขนาดนี้
อุ้ย
โอ้
ของผมจริงๆไม่ถึงขนาดชุดว่ายน้ำเท่าไหร่ก็จะเป็น feel แบบ สบายๆริมทะเลมากกว่าครับผม
สัมภาษณ์เรื่องงานกันไปแล้วนะคะ มาต่อกันที่เรื่องส่วนตัวของน้องโบเมลดากันบ้างค่ะ เพราะว่าหลายคนคงรู้แล้วว่าตอนนี้ฝ่ายชายพี่เล็กเนี่ยเขาออกมาเอ่ยปากยอมรับแบบแมนๆแล้วว่าเป็นแฟนกับโบแล้ว ตอบชัดเจนขนาดนี้อยากรู้เหมือนกันว่าน้องโบฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ตอบเลยค่ะ
ก็อึ้งเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะตอบ <laughs> ก็อึ้งนะฮะขอบคุณครับ
ฟังแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ยตอนดูแบบถ้าถ่าย react คือเขินมากนะ มันไม่มีใครเคยทำแบบนี้ให้อ่ะ แล้วแบบโอ้ยแมนจัง
เออจริงๆได้คุยกันก่อนไหมก่อนที่เขาจะไปตอบสื่อว่าเอ้ยเราจะตอบแล้วนะหรืออะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้คุยนะคะ
พอจากเขาสั่งเสร็จแล้วเขามาคุยกับเรายังไงบ้าง
ก็ไม่ได้คุยนะคะ เขาก็ไม่พูดอะไรอะไรเงี้ย หนูก็เปิดดูต่อหน้าเขาเลยว่าแบบ เอาแล้วเหรอ เริ่มเลยเหรออะไรเงี้ย
แล้วเราล่ะคะตอนนี้สถานะแฟน
ครับ
รีพูดได้ชัดๆเลย
ไม่เอาไม่พูดหรอกเขิน
พูดเหมือนที่พี่อะไรพูด
ไม่เอาเขินนะตัวเล็กล่ะ
เขาพูดไปแล้ว
ไม่เอาเขินนะ คนอาจจะมองว่าออกตัวแรง แต่ก็พอตัวเลย
เอาจริงๆก็คลั่งรักทั้งคู่นะ
ถ้ามันหนูว่ามันพอมันมีความสุขมันก็ทำไปเหอะแบบนะตอนนี้อะไรเงี้ยถ้าแบบสุดท้ายแล้วมันอาจจะจบไม่สวยหรือว่าจบสวยเนี่ยมันก็แบบมันก็เป็นเรื่องของอนาคตใช่ณตอนนี้เราเลือกที่จะมีความสุขก็ทำไปเหอะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กนะฮะตัว
ตัวเล็กตัวน้อย
เลย
เล็กเลยชอบจังหวะที่แบบว่า
เลยเอ้ ย
แบบเอามือแบบปาดผมนิดนึงทัดหูนิดนึงตัวเล็ก
ทัดหูหน่อย ในที่สุดก็ยอมรับสักทีนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องก็บอกว่าให้ไปถามพี่เล็กดู
<laughs> ครับ
อ่า
ให้ผู้ชายพูดก่อนพอผู้ชายพูดออกมาปุ๊บก็คือแบบ แฟนคลับก็คือกรี๊ดแตกกันไปเลยเขิน
ชัดเจนนะ
ใช่ค่ะ
พอๆกับน้องเลยค่ะคู่นี้มุ้งมิ้งมากจริงๆ
อืม
จริง
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะขอให้แบบรักกันยืนยาว
แล้ว
ถูกต้อง
ค่ะ
คู่นี้หัวดูแบบแมนๆทั้งคู่นะเวลาทำอะไรแล้วชัดเจนหมดเลยครับ
ใช่ อ่ะ